ตุ๊กกี้ เคลียร์ดราม่าหาเงินเลี้ยงสามี ลั่นชีวิตนี้ขาดฝ่ายชายไม่ได้ เรียกได้ว่าเป็นคู่ที่น่ารักอีกคู่หนึ่ง หลังแต่งงานใช้ชีวิตคู่กันมาหลายปี สำหรับตลกสาวชื่อดังตุ๊กกี้ และบูบูกำธร แม้จะโชว์หวานให้ได้เห็นกันบ่อยๆ แต่ชีวิตรักของทั้งคู่ต้องฝ่ามรสุมมากมายกว่าจะมีวันนี้ โดยเฉพาะเรื่องที่ฝ่ายชายถูกหลายคนมองว่าให้ฝ่ายหญิงเป็นคนหาเงินเลี้ยงดูล่าสุด ตุ๊กกี้ควงบูบูออกมาเปิดใจผ่านทางรายการโต๊ะหนูแหม่ม พร้อมอัปเดตอาการที่ซึมเศร้า โดยตลกสาวบอกว่า ดราม่าที่บอกว่าเราหาเงินเลี้ยงผัว ก่อนหน้านี้บูบูไม่เคยออกมาอธิบายอะไรเลย เพราะว่าไม่จำเป็นต้องพูด เราพูดเฉพาะกับคนที่เราแคร์ดีกว่า อย่าให้ค่าคนที่ด้อยค่าเรา ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ ทั้งงานบ้านงานนอก คือบูบูทำทุกอย่าง แถมต่อยอดในสิ่งที่เราทำได้ดีด้วยถามว่ารู้สึกยังไง เมื่อก่อนนอย อะไรเข้าหัวนิดหน่อยเราก็จะโกรธแล้ว บูบูก็เตือนสติเราว่าเสียเวลาอธิบาย เอาเวลาที่มีอยู่ไปไลฟ์สดกินส้มตำดีกว่า ยอมรับว่ากว่าจะเป็นตุ๊กกี้ได้ก็คืออยู่ยาก ถ้าไม่มีผู้ชายคนนี้ ป่านนี้แย่ไปแล้ว ส่วนที่เคยป่วยเป็นซึมเศร้า เพราะก่อนหน้านี้เราเคยถูกคาดหวัง มันเป็นความสะสมของตัวเราเองที่คาดหวังจากคนอื่นมากเกินไป แล้วไม่ได้เรียนรู้กับความผิดหวังมาก่อน เมื่อไรที่ไม่ได้ดั่งใจ อาการโมโหมันก็จะเกิดขึ้น เราก็เข้าไปพบแพทย์ และได้ยามากินเป็นเวลา 2 เดือน แต่ด้วยการทำงานของเราที่ไม่ตรงเวลา ก็เลยไม่ได้ให้ความร่วมมือกับหมออย่างเต็ม 100% ส่วนบูบูเองก็ต้องรับมือกับเราด้วย แล้วก็ต้องคอยเตือน คอยเข้าใจทุกอย่าง เราเคยอาการหนักจนมีครั้งหนึ่งเคยทำตัวเอง แต่การทำตัวเองของเราก็ทำต่อหน้าบูบูบ่อย ซึ่งบูบูก็ไม่ห้าม เพราะคนพวกนี้ยิ่งห้ามยิ่งยุ ต้องปล่อยให้ทำ กลายเป็นเชียร์ให้ทำไปเลย แต่ก็ผ่านเหตุการณ์นั้นมาได้ด้วยการ entertain เขาส่งคลิปสนุกเฮฮาให้ดู บอกเลยว่าชีวิตนี้เราขาดบูบูไม่ได้ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิว .com